สบายดีนะมุสุตอนนี้เขาเจ้าเนาะไปมาฮอดสวนสัตว์คอนเกน,นอตอนคอนเกนตอนนี้จอดเพื่อจ่ายค่าตัว๋วเนาะซื้อพี่แต่ว่าซื้อพี่เพื่อเข้าไปเบิง้งเนาะสวนสัตว์เนาะเบอร์ไก่บรรยากาศ เข้าไปส่วนซาดเนอะเบิงมันมีส่วนน้ำพร้อมเดินทำซุ่มเดินเดียวนิทนามีส่วนน้ำพร้อมเปิดแล้วส่วนน้ำเนี่บ้างนี่กอมันซุมดเดินบนน้ำกันพาเข่าสมข้าเจ้ากับมาเป็นข้างทำอิดในชีวิตคอยได้มา้าขนาดไปเรื่อยมาเรื่อยไก่ไปไกลมาม เด้ลูกหลานคุณพระกันมาครับเจ้ากคอคยได้มาเท่านี้เ็เอามาลองเบิ้งเนาะถ้าเบิ้งบรรยากาศสวนสัตว์ค้อนแก่นสุนดื้อคุนมีสวนน้ำให้อาบข้อมทานผู้โซมีมีมีไงเด้อ ตัวใหญ่ร้อยยี่สิบจุดจำนายบัสท,ทิเคตบัสเลนสูดไม่เกินร้อยยี่สิบฟี ผู้ใหญ่สามเด็กน้อยสองนี่สยุปจ้าคนฟมเนี่ยสูงอายุนะโอ้สูี่นะฟรีบอกโอ้ยขอบใจผมหกสิบสามละจ้าอันนี้เป็นผู้ใหญ่เรือนกคบเ้เือผู้ใหญ่สองเด็กเด็กสองสามขวบเพราะว่าอันนี้สามขวบเด็กมีหนึ่งเด็กเก้าขวบหคน ขอบคุณมากครับช่วยเหลือผู้ใหญ่สูงอายุอ้าขอบคุณครับขอบคุณครับคุณอ้าวขอบใจไลยบัตรเห็นเท่าไหร่ละบัดรเหนเท่าไหร่ละ ก็จะคิเ <cost> ป็นบาทเป็นใบตนีน่ป็บานี่ล่ะไไปไสบาทนี่แหะเรียไปนี่บงสัตว์ก่อนพนั้นม่ช่คนคู่้วเดี๋ยวไป่นเดี๋ยวที่จอดรถพุ่นซื้อไอพ่นเที่าตัวนีเขาจะได้เรียกกรับที่เข้านี่วะนเข้าตัวนี้ไม่ใช่มีสัตมีกลัวอน เหนื่อยทุกตัวก็เด็กโอ้แต่เข้านี่เรื่องเข้าแต่ว่าทางเข้ามันสิเป็นข้นใบเข้าเห็นบ่หันไปซื้อก่อนสันโอไปอ่านกันยังบอกใต้นี่อ่ะหุดว่าซื้อท่านก็มีแต่ขึ้นภูขึ้นก่อนจะขึ้นบอลลูนขึ้นได้เมื่อไหร่ละเขาคอยขึ้นแ่องเล้ยงางน้อยนะเพอจนไปห้อยอันนาอะไรเสียงคานล่ะคือชางน้อยเบิ้งก็เออแล้วเขาปิดจริงหมด เรไปพูดเรื่องนี้สวนน้ำกีนดีแล้วหล่อตัวนี้ก่อนเราจะเข้าไปอ๋ออำเป็นโซม้านอเขากรุงและซอกส่วนซัดเลกส่วนซัดใช้ส่วนซัดนะไปใช้เป็นเดียวทรายผม สวนัา oh ร์อาคารศูนย์บริการท่องเที่ยววน้ไเยซื้ยว่้ำเยอโอ้คนหลายคนหลายทำพุโซมึงเอาเนี่ยคนมึงไปมึงไป

อนี่ปลาเว่รถสิไ hmm. ด oh, oh, oh. oh, ้อยู่อาอย่างโอ้มัน้อดเลยมันหนักเลยมาว่ิเก็บไปให้แาะว่าแบตมันหมดแล้วอะน้ไปคือเกานึก็สบ่ะเดี๋ีน้ำเอาใครเด้อจไปนน้ำดือมตเองไปนะเด้อตัวสาบแบบไหนฮัลโหลพาวูแบง์มันโบได้เอาลงรถลืม เอาเพามันม uhm. ีสขวาเศานะไปับเชนงก็ได้เศร้าล <se os> ุดนะเศราลุดกบอดีวไม่ให้เพ wow. ื <h <h ่อนอะไม่ให้เชนงนะลูกอันเดียวก็ลูกซอยไม่ได้